นี่ผมทำตามคนคอมเมนต์คนดูจริงๆคนดูบอกว่ารถเหมารถผลไม้ไหม
เออ
ได้วันนี้เหมารถผลไม้อ่ะอันนี้โอเคเฮ้ยปอกเปลือกเหรอปอกเปลือกเหรอใครกินสาลี่ปอกเปลือกยกมือสาลี่ปอกเปลือกเปล่า ใครกินสาลี่ไม่ปอกยกมือ เฮ้ยกินสาลี่ไม่ปอก
บอกแม่ทำไงคุณแม่ ไหนไหนทำไงคุณแม่พี่โค้ดดู
อ๋อ
อุ้ย
สนับสนุนโดยเต็นท์แดงหมูกระทะให้หมูกระทะโอบกอดคุณอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะกับเธอ
ดูดิพอรสลูกชิ้นแม่งคนหล่อ ไก่ทอดมาทางออฟฟิศ
หล่อ
ผลไม้เงียบ
เงียบ
นี่ผมทำตามคนคอมเมนต์คนดูจริงๆคนดูบอกว่ารถเหมารถผลไม้ไหม
เออ
ได้วันนี้เหมารถผลไม้มอสมีความทรงจำอะไรกับรสผลไม้บ้างไหม
ที่เห็นบ่อยอีกที่หนึ่งคืออะไรข้างโรงเรียนก็มี
อ้าว
แต่ว่าไม่ค่อยซื้อ
ทำไมอ่ะ
เพราะคิดว่ามัน healthy ไป
จบที่อะไรหมูปิ้งไก่ทอด
ใช่
แต่รสผลไม้คลาสสิกนะเว้ยพี่อะโตมากับมันแก้วรสผลไม้ของพี่คือมันแก้ว
เออแต่คลาสสิกจริง วันนี้ ไม่มี
ไม่เป็นไรมีนี่อยู่ตัวแทนของเทพกว่าเอามืออาชีพมาทำได้ไหม
สาลี่ ได้
เอามืออาชีพแบบรบกวนได้ไหมครับสวัสดีครับ
แม่ครับ เชื่อไหมว่าคนที่ทำอาชีพเนี้ยนอกจาก skill การขายของจะเก่งแล้ว skill การใช้ดาบก็ต้องเก่ง
แน่นอนเอานี่แตงโมสักอันก่อนเลยของโปรดของโปรด
แตงโม
นี่จิ้มก่อนนะแล้วก็วางไว้อย่างนี้คลาสสิกเลยต้องเป็นเหมือนโล่เหมือนโล่แล้วยังไง
skill ไวมาก
ไวแบบไวไม่ได้ทำไวพดเพชรพืชแฮ่ เอางี้มอสอย่างพี่ก่อนแตงโมเอาทีละคนเลยไอกินอะไร
ถือไว้
ไอเอาฝรั่งกับมะม่วงเปรี้ยว
โอ้ยอมเลยดูมืออาชีพดูมืออาชีพอันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนี้มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเฮ้ยสังเกตป่ะพอเป็นมะม่วงเปรี้ยวมีการเปลี่ยนอาวุธ
ใช่แล้วใช้ดาบ
ขอโทษนะครับโอ้โห my god อันเนี้ยคือโซโลเจอกับเนี่ยมีฮอกชายตาเหี่ยว
ได้ โซโล เออของคืนครับนี่นี่นี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ปกติผมจะพยายามทำนะฮะอันเนี้ย
แต่
บอกได้เลยอันนี้บอกได้เลยนี่แล้วคลาสสิกเลยต้องมีจิ้มจิ้ม
ใช่อันนี้กะปิ
อ่ะ กะปิจิ้มอะไร
กะปิจิ้มกับมะม่วงเปรี้ยว
พี่อาขออันนึงกะปิจิ้มมะม่วงเปรี้ยว
อุ้ย ลายแตกเวอร์
พริกเกลือดีกว่าทำไมมันสีเดียวเพราะพริกป่ะถ้ามันแดงเพราะอะไรจ๊ะ
นี่มันเป็นเกลือหวาน
เก
อันนี้เค็มเกลือหวาน
ลือหวาน
อ๋อ เกลือเค็ม
อันนี้เกลือเค็ม
อยากรู้ไปใช่ไหม
หวานสับปะรด เอาอะไรจ๊ะ มะพร้าวพี่โค้ดเจาะแล้ว
แต่มะพร้าวมีสองลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะรสผลไม้มีมะพร้าวด้วยเหรอ
มีพี่โค้ดไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยยี่ให้ดูหน่อยเท่าไหร่อ่ะจ๊ะพี่
เฮ้ย
ขายลูกละ20
ลูกเท่านี้20 บาท
ครับ แม่ อยากกิน
นี่อยากกินมากนะตอนนี้กลัวน้องด่าปล่อยเอาอะไรแตงโม
โอเอาแอปเปิลกับ ฝรั่งดิ ทำไมถึงชอบกินแอปเปิล หวานไง
เดี๋ยวนะชอบคำหนึ่งมากเลยเมื่อกี้ฝรั่งนิ่มคือมันมีอะไรมันมีนิ่มกับกรอบเหรอ
มันมีนิ่มกับแข็ง บางคนเขาชอบกินกรอบ
ชอบกินกรอบชอบกินฝรั่งกรอบหรือนิ่มใครกรอบยกมือใครกรอบยกมือ ใครชอบกินนิ่ม
ว้ายเต็มเลย
ขอชิมอันหนึ่งนะ แอปเปิ้ลกำลังอร่อยเลย
ดีไหมครับ
อ่ะอันนี้โอเคเฮ้ยปอกเปลือกเหรอปอกเปลือกเหรอใครกินสาลี่ปอกเปลือกยกมือสาลี่ปอกเปลือกเปล่า ใครกินสาลี่ไม่ปอกยกมือ เฮ้ยกินสาลี่ไม่ปอก
ปอก
สาลี่ไม่ต้องปอกพี่จ๋าตัดไม่ปอกเปลือกให้กินชิ้นหนึ่งได้ไหมจ๊ะเอาแบบมีเปลือกชิ้นหนึ่งนี่ขอบคุณจ้ะนี่ไม่กินอย่างนี้หรอ
ไม่ ปอก ถามคุณพี่ดีกว่าว่าปกติลูกค้าให้ปอกหรือไม่ปอก
ส่วนใหญ่ก็ปอก
ส่วนใหญ่ก็ปอก
พิมพ์มาหน่อย ปอกไม่ปอกนะฮะอันนี้กินอะไร
อุ้ยถือว่าขายดีอยู่นะสาลี่ สับปะรดแตงไทยในบรรดาผลไม้พี่โค้ชชอบผลไม้อะไรที่สุดในนี้
มันแก้วไม่มีคุณพี่ไม่มีมันแก้วเดี๋ยวนี้
ที่ไม่เอามันแก้วมาวิ่งขายเป็นบัวหิมะเดี๋ยวบัวหิมะหมดมันแก้ว
อะไรคือบัวหิมะจ๊ะ
มันก็คล้ายๆเหมือนมันแก้ว
คล้ายๆมันแก้ว
เฮ้ยสับปะรดมาแล้วสับปะรดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำไมพี่เขาหั่นกันง่ายจังเลยครับ
สับปะรดอย่างเงี้ยชิ้นละกี่บาทจ๊ะ
ชิ้นละ20
20 บาท
แอปเปิ้ลกี่บาท
แอปเปิ้ล25
25
สาลี่อะ
25
25
รถคันนี้อะไรแพงสุด
แพงสุด25 บาท
แต่ถือว่าราคาโอเคนะ25 บาทเอ้ยได้ข่าวละครใกล้เสร็จแล้วนี่
ใช่ โปรโมทละครหน่อยครับ
โปรโมทละครหน่อยได้ไหม
ละครเรื่อง It's Okay to be 30 ค่ะ ช่องไทย PBS ค่ะ
ชื่อไทยมีไหมชื่อไทย
30กำลังดี
30กำลังดี
ไม่ใช่30กำลัง
ณวันที่คลิปออนจบแล้วไปดูย้อนหลังได้ไหม
ได้ แอปวิภาค่ะ
ขอโทษนะครับทุกคนไปเลยครับไปช่วยกันพิมพ์อวยหน่อยครับ
ทีมงานตั้งใจมาก
ใช่สังเกตอีกอย่างป่ะไม่มีผู้ชายเลย
ไม่มีผู้ชายจริง
ไม่มีผู้ชายเลยอะคือพอเป็นรสผลไม้
รู้สึก healthy เกินไป
เมลอนกับแตงโม
เมลอนแตงโม
นี่แตงโมน่ากินมากเลยดูดิพี่ผมพี่ขอทำผมพี่ขอทำ
ขอทำ
พี่คนระวังมือนะ
เอาวางที่เดี๋ยวมันไหล นี
ได้อยู่พอละเหนื่อยละ
่ ได้ทำแล้ว
นี่แล้วอย่างนี้ต้องตื่นมาเตรียมพูดให้นานไหมกว่าจะเตรียมให้เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย
นาน
นานใช่ไหม
สิ่งทุกอย่างต้องปอกต้องล้าง
คือคุณเห็นก็ทำมาง่ายๆอ่ะเพราะเขาเตรียมมาหมดแล้วเวลาขายมันจะได้เร็วถูกไหม
จะได้ง่ายแต่ว่าขั้นตอนก่อนที่จะมาออกมาเป็นแบบนี้เตรียมค่อนข้างนานเพราะต้องล้างให้สะอาดต้องมาปอก
ใช่ หน้าตามีความสุขมากเลยอ่ะ
อุ้ยดูดิกินกันใหญ่เลย
เรามีเมนูอื่นไหมยังไม่ได้กินอ่ะพวกคุณ
องุ่นดอง
กินกับอะไรอ่ะ
น้ำลายแตก นี่ฮะ
เปรี้ยวเค็มอ่ะ
แม่ทำไงคุณแม่ ไหนไหนทำไงคุณแม่พี่โค้ดดู
อ๋อ
อุ้ย ผมว่าผู้หญิงหลายๆคนชอบนะแบบดองๆ
ลองเลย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 มะม่วงแล้วใช่ไหมอันนี้ ใครแท้เป็นมะม่วงยกมือ เฮ้ยพวกคุณไม่แท้เป็นมะม่วงได้ยังไงเริ่มต้นคืออย่างนี้ก่อน กินเนื้อก่อนแทะเม็ดแต่พอถึงอมเล่น
ดูดใช่ ดูดจนมันเหนื่อยตะแกรง
ออฟฟิศเรานี่ไม่ healthy เลยว่ะ healthy แค่สาวๆแย่เลยไม่มีใครลงมากินเลย
ผู้ชายสายเนื้อ
รสเนื้อย่างไหมรสคอหมูย่างไหม
รสคอหมูย่าง
เอาดีๆแป๊บนึงทำมาเนี้ยได้งานมั้ง
สนองปัญหาตัวเองหมด <laughs> อยากกินอะไรเอามา
เอาไงเอาทุเรียนก่อนหรือจะเอาอะไร
ทุเรียน
มะพร้าวเนื้อย่างคอหมูย่าง รสส้มตำเห็นไหมพอเป็นสาวๆเตรียม
ใช่
เป็นส้มตำ
ครับผู้ชายมาเมื่อกี้หมดสิทธิ์นะ
คอหมูย่าง
ได้
ดูดิอยากไอ้ชายผมลงมาไม่ลง
ไม่ลง
ยาตัดไม่ลงเล่นเกมอย่างเดียวละไม่เอาละฝากร้านนี้ใช่ไหมจ๊ะคุณพี่ขายอยู่ไหนอะ
ใครอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ท้องรอ
ต้องรอตรงไหนจ๊ะ เห็นไปเรื่อยๆไม่บอก
ไม่บอก
เดี๋ยวดัง
ถ้าไม่เจอแปลว่ารวยแล้ว อ้าวเรียบร้อยไปชอบกินอะไรพิมพ์มาบอกเลยนะคอมโบผลไม้คุณคืออะไรเนาะ บริษัทกูเด
สตรีล้วน
กูเดคอนแวนเมื่อคุณเอารสผลไม้มาลง
ผู้ชายไม่มาเลย
ไม่มีใครมา
จบ
สนับสนุนโดยเต็นแดงหมูกระทะให้หมูกระทะโอบกอดคุณอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะกับเธอ